ค่ะวันนี้นะคะก็คือจะมาดูโจทย์ของแรงเงาแผนภาพที่กำหนดให้เพื่อแสดงเซตต่อไปนี้เอามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือ A prime A prime ก็คือเราจะแรงเงาอะตรงที่คุณครูแรงเงานะคะ คือพื้นที่ที่เราจะเอานะ โอเค A prime แสดงว่าไม่เอา A นะคะ เราก็ระบายไปเลย ทุกส่วนที่มันไม่ใช่ A รวมทั้ง Universe ด้วย เรียบร้อยไปดูข้อสองค่ะ B prime เหมือนข้อเมื่อกี้เลยก็คือไม่เอา B อ่ะเสร็จแล้วมาดูข้อสามค่ะ A prime intersect กับ B prime หมายความว่ายังไงก็คือ หมายความว่าไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B แสดงว่าเราเนี่ยระบายตรงที่เป็น universe ทั้งหมด โอเค นะคะ แบบนี้ อ่ะ ข้อสี่ค่ะ A union B แล้วก็วงเล็บ prime นะคะ หมายความว่า A เนี่ยก็ไม่เอา A เนี่ยก็ไม่เอา B เนี่ยก็ไม่เอา ดังนั้นเหมือนข้อเมื่อสักครู่เลยก็คือข้อสามเมื่อกี้ก็คือ universe ทั้งหมด รอบนอกทั้งหมดนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปข้อห้าค่ะ A prime union B prime นะคะ หมายความว่า A กับ B เนี่ย union กันนะคะ แต่ไม่เอา ไม่เอา A แล้วก็ไม่เอา B ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนตรงกลางนะคะ ที่เราไม่เอา ส่วนที่เราเอาอ่ะ เรามาแรงเงากันเลยอืม ตรงนี้นะคะ สีชมพูเนี่ยก็คือส่วนที่เราเอานะคะ ต่อไปข้อหก A intersect B แล้วก็ prime นะคะ ก็หมายความว่าเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือเราจะไม่เอาส่วนตรงกลางนี้ แสดงว่าเราจะไม่แรงเงานะ แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไป A ลบ B A ลบ B ก็คืออะไร ก็คือเอา A ไม่เอา B ส่วนที่เป็น B เนี่ยเราไม่เอา เนาะ เอา A ไม่เอา B อ่า แบบนี้ ก็คือเอาแต่ A อย่างเดียวนะคะ ต่อไปค่ะไปดูข้อ แปด กัน A intersect B prime เหมือนเมื่อกี้เลยก็คือว่า B เนี่ยเราไม่เอา เอาแต่ A อย่างเดียวนะคะ น่า โอเค อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆของ แปด ข้อนะคะ การแรงเงาของแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาทำข้อนี้ให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ